ก็คุณ วันชัยบอกว่าคุณภูมิธรรมคุณทวีเตรียมรับผลของการกระทำใช่เลยครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นกรณีตายน้ำตื้นได้เลยนะ
ครับ
เพราะว่าเป็นการใช้อำนาจที่ถูกมองว่า มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของ ดี เอส ไอ คดีเนี่ยคนลืมไปแล้ว แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย พอไม่ยกฟ้องนะครับแล้วก็นัดมาไต่สวนเนี่ย หลังไต่สวนนี่ก็น่าจะเนี่ยคุณบุญยอดมันจะอยู่ในช่วงใกล้เลือกตั้งเลยนะ
ครับ
เพราะว่าไต่สวนไต่สวนไม่น่านานปลายธันวาเห็นบอกฟังเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ แล้วใช้เวลาพิจารณา ก่อนที่จะมีมติมีคำสั่งศาลเนี่ยครับ มกรากุมภาผมว่าอยู่ในช่วงนี้
ครับ
สองเดือน แล้วถ้าเคาะนะครับว่าการดำเนินการลักษณะนี้เนี่ยเพราะว่าทางสวนี่เขาร้องในเรื่อง ละเมิดจริยธรรมร้ายแรงเพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติของการเป็นรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ร้องตรงนี้เนี่ยคือตอนนั้นก็ไม่มีใครนึกว่ามันจะมาก่อนหรือมาหลังคดีของทางอุ๊งอิ๊ง คุณภูมิธรรมนี่ถ้าโดน ตัดสิทธิทางการเมืองนะครับไม่ครับถ้าโดนหมายความว่าโดนเรื่องของละเมิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ย อนาคตทางการเมือง ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วคุณทวีคุณบุญยอด
อืม ฮะ
คุณทวีเนี่ยหัวหน้าพรรคประชาชาติ
ครับครับ
เนี่ยเป็นอยู่นะครับมาแทนอาจารย์วันนอร์อาจารย์วันนอร์นี่ก็
ฮะ
วางมือในการเลือกตั้งข้างหน้าเพราะว่าท่านอายุเยอะแต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์นะครับ ถ้าคุณทวีไปต่อไม่ได้ หัวหน้าพรรคคนใหม่จะเป็นใครเพราะคุณทวีนี่ เป็นไทยพุทธนะครับไปเป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติ ซึ่งฐานเสียงเนี่ยเป็นคนมุสลิมมาลายู ในสามจังหวัด สามจังหวัดนี่มีสสสิบสามคนประชาชาติเขาได้เจ็ดคน แล้วคุณทวีเนี่ยเป็นอดีตเลขาสปตก็ถือว่าโดดเด่นนะแต่ถ้าทางศาลรัฐธรรมนูญเคาะนะครับว่าละเมิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
ไม่ได้
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีการไปร้องต่อนะคือมันต้องมีคนร้องต่อแหละเพราะว่า สังคมไทยเนี่ยมันไม่ขาดคนร้อง
<laughs>
<laughs> มันจะมี
นักร้องเยอะเลยฮะ
มันจะมีรับลูกร้องเลยอย่างกรณีกรณีของพรรคประชาชนที่โดนเนี่ยหลังจากยุบพรรคใช่ไหมครับไอ้เจ้าของร้องคำร้องเก่าเนี่ยคุณธีรยุทธ์เนี่ย
อ่า ฮะ
คุณธีรยุทธ์ที่เขาร้องยุบพรรคก้าว
ก้าวไกลก้าวไกลอ่าครับ
ก้าวไกล คุณธีรยุทธ์เขาร้องยุบพรรคก้าวไกลพอยุบพรรคก้าวไกลเสร็จคุณธีรยุทธ์ก็ไปร้องปปช ไอ้กรณีเนี้ยถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญนะครับเคาะออกมาว่าทั้งคุณทวีและคุณภูมิธรรมนะครับมีการกระทำเข้าข่ายละเมิดจริยธรรมร้ายแรง ต้องร้องต่อไปจบที่ปปช
อืม
แล้วปปชจะพิจารณาถ้าส่งศาลฎีกานะครับศาลฎีกาเคาะมีความผิดละเมิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตนี่ถือว่าตายน้ำตื้นเลย
ครับ
ของสองคนเพราะว่าช่วงนั้นนะครับ ตอนคุยกับคุณบุญยอดเนี่ยยังตั้งข้อสังเกตเลยบอกว่าเฮ้ย เดินหน้า ทำแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเพราะว่า
ใช่
ดี เอส ไอ นะครับเป็นคณะกรรมการคดีพิเศษการที่จะเอาเรื่องไหนก็ตามนะครับเอามาเป็นคดีพิเศษเนี่ยในกฎหมาย ดี เอส ไอ เขาบอกไว้ครับว่าต้องมีเสียงอย่างน้อยสองในสาม
ครับ
สิบห้าจากยี่สิบสอง
ครับใช่
แต่ว่าโหวตได้แค่สิบเอ็ดเขาก็ดันทุลังจะเอาเฉพาะเรื่องของการฟอกเงินมา
ครับ
แล้วช่วงหลังนะครับผมคุยกับสวก็บอกว่า อธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ย ท่านก็มีการติดต่อมาทางสวเหมือนกับต้องการเคลียร์ทำความเข้าใจเพราะว่านอกจากทางฝ่ายการเมืองนะครับ ทั้งหมดสิบเอ็ดคนที่โหวตใช่ไหมครับเก้าคนที่เป็นข้าราชการประจำ ตอนนี้ก็โดนร้องไปที่ปปช
อืม
หนึ่งห้าเจ็ด
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ
โอ้โห
โอ้วันนี้ก็แบบเนี่ยครับแบบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ที่ตั้งข้อสังเกตมานะครับบอกว่าเนี่ยมัน เป็นอะไรที่ไม่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันตายน้ำตื้นจริงๆแล้วทั้งสองคนไม่ใช่นักกฎหมาย แล้วคุณภูมิธรรมตอนนั้นถ้าจำบรรยากาศตอนนั้นต้นปีที่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณภูมิธรรมก็ยืนยันโอ้โหพูดจานี่เสียงดังฟังชัดเลยครับมาถึงวันนี้นี่ผมว่าคงคิดแล้วว่ากูไม่น่าเลย
<laughs> กูไม่แน่เลยหรือกูจะไม่รอด
กูไม่น่าเลยไปเดินอะไรสุ่มๆ
<laughs> เออ
เพราะตอนนั้นคนมันก็มองไงว่าต้องเล่นสวสายน้ำเงิน
ครับ
ใช่ไหมเขามองว่านี่เป็นสายน้ำเงินสายของบุรีรัมย์
ก็ก็แน่นอนมุมมุมมองของทางนั้นอาจจะมองว่ามีอำนาจทำได้
ใช
นะเบี่ยงจากอันนั้นไปเป็นอันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีอำนาจถ้าเมื่อ
่ อืม
เมื่อความเห็นไม่ตรงกัน ก็ต้องขึ้นศาลนะครับ <laughs> ถูกไหมครับก็ไปอธิบายความกันในศาลนะท่านอาจจะทำถูกทำผิดอะไรต่างๆท่านก็ไปอธิบายความตรงนั้น
ใช่ ซึ่งไอ้กฎหมาย ดี เอส ไอ เนี่ยมันเขียนไว้ชัดเจนผมว่าศาลคงถามว่าคุณเอามาเป็นคดีพิเศษได้ไง
ฮะ
ผมเนี่ยไปอ่านกฎหมาย ดี เอส ไอ ด้วยไง
ใช่ครับ
เขาบอกว่าต้องใช้มติสองในสามของยี่สิบสองคือต้องใช้มติสิบห้าแล้วช่วงนั้นถ้าจำกันได้นะครับคนที่ไม่โหวตนะ
ใช่ครับ อืม
คือฝ่ายกฎหมายผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ทั้งนั้นเลย
อืม
มีทั้งเลขากฤษฎีกาเจ้ากรมพระธรรมนูญนะครับแล้วก็มีในส่วนของตำรวจทั้งผบตร
ครับ
คือพวกที่รู้เรื่องข้อกฎหมายเนี่ยเขางดออกเสียงหมดเลยคือพวกนี้เขาก็มองแล้วไงบอกว่าเฮ้ย
ครับ
มึงจะไปลุยแบบนั้นกูตายด้วยกูไม่เอา
<laughs> ติดตามต่อในเดือนนี้นะครับน่าจะเห็นกันในเดือนธันวาคมนี้แหละนะฮะ
ครับ อืม
ครับ
ก็